โอก,กาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททันหล่รวยร <c> ว <oughs> ก,กันสมาทานและกรรมฐานและสมาทานอุบอโบสถทศีลแล้วต่อที่นี่ไปก็เป็นโอกาสที่ทานหลยจะพากันเจเจริญสมาธิจิตในันดับแรกการเจริญสมาธิจิตสิ่งที่ต้องตั้งไว้เป็นอารมณ์ รักษาไว้เลยดีนั่นก็คือลมให้ใจเขาออกพยายามรักษากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาใหจอกอันใจออกนึกว่าโธอารมณ์ีอย่าทิ้งเป็นอันขาดให้มันทรงอยู่เป็นปกติ เรื่องนี้ก็อะไรเพว่าการฝึกสมาธิการรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคํารู้คำํคำว่ตพุนี่แปลการขอสมาธิแล้วก็จงอย่าสนใจกับภาพแ,แสงสีต่งตางๆที่ปรากฏขึ้นในจิตถ้าภาพแสงสีใดๆปรากฏขึ้นกับจิตจงเพิกเฉยจะต่ออาการของภาพนี้เสีย รักษาอารมณ์เดิมให้เป็นปกติอย่างนี้ชีอว่าเป็นไปตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ขอทุกท่านยงทรงไว้ตลอดชีวิตนอ้จากีประการหนึ่งสำรับการที่รเราจะเดินเพกรรมฐานก็ต้องไข้ควรอยู่เสมอว่าเราต้องรเราเดินเพระกรรมฐานเพราะต้องการความเป็นเครื่องพ้น จะพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็คือความเกิดเป็นทุกข์พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติทีทุกขา์าความเกิดเป็นทุกข์เวลาวิทุกขา์าความแก่เป็นทุกข์ก็นำทวทุกข์ขังความตายเป็นทุกข์ถ้าเราจะต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่แบบนี้เราก็มีแต่ความทุกข์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ นีการเจริญสมถะกรรมฐานนิยสนากรรมฐานเราทำเพื่อสิ่งความเกิดเพื่อเราไม่ต้องการความทุกข์ต่อไปนี่จงเจริญนายเห็นหาทุกข์ให้พบในอริยสัจต่อที่นี้ไปก็จะขอพูดต่อบเมื่อคืนที่แล้วเมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึงอารมณ์ปฐมฌาน โดยย่อไรเส้นเกียตอารมณ์หรือว่าธามที่เราภาวนาว่าพุโทโธหรือวกว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนังน้าอารมณ์จิตของเราได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสรู้เรื่องทุกอย่างแต่ถ้าว่าเราไม่ลำคาญในเสียง สามารถจะควบคุมอารมณ์ใจของเราให้อยู่เป็นปกติรู้ลมหายใจเข้าออกได้รู้คำภาวนานได้คือเสียงเรยกต่อแทกเมาเพียงไรก็ตามที่เราไม่ดังคานจิตใจไม่กระสับกระส่ายไปตามเสียงอาการอย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌานนี่การที่เราจะควบคุมอารมณ์ให้อยู่ให้ทรงอยู่ตลอดได้นานหรือไม่นานนั้นก็เป็นเรื่องของการฝึกจิต ฝึกวิธีทรงสมาธิวิธีที่ฝึกทรงสมาธินะในอันดับแรกพระพุทธเจ้าใช้การนับเป็นสำคัญคือนับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบของลมไม่ใจเท่าออกนับเป็นคู่ก็เราจะบังคับให้ลมของเราทรงอยู่ตามนี้้ในขณะที่หนึ่งถึงสิบที่เราจะไม่ยอมให้ลมอือมนม่นเข้ามาแกปทรแองขาด ถ้าจิตนั้นก็ทรงยู่ได้อย่างนั้นจริงๆที่ทำมาทึงจิตแล้วลวัเราก็ปล่อยก็เริ่มต้นใหม่ให้จิตยั่มสบายเราจะทรงอารมณ์ให้ในหนึ่งทั้งิบอีกหนึ่มทั้งจิบหลังก็ยังทรงได้อย่างนี้ได้เป็นการฝึกทรงสมาธิ เมื่อฝึกอาการอย่างนี้จนคล่องแล้วเราสามารถจะใช้วิธีนับหน,นึ่งถึง,งยี่สิบแล้วตำหนดให้นับหนึ่งถึงสาสิบถึงห้าสิบถึงร้อยคนได้วิธีการฝึกการทรงชายคือสมาธิสี่ทรงให้แน่นอนสมัยโบราณท่าทำแบบนี้ท่านใช้เทียนปักข้าขงหน้า วิธีใกล้เทียนต้องปักในขันหรือว่าปักในสถานที่อย่างใดอย่างหนึ่งการเทียนลมไป็นไม่บ้านไม้วัดนี่ต้องเป็นคนที่มีสติสัมชัญญะสมบูรณ์มีความเฉลาาดไม่ทำอะไรแบบโง่โง่อยรอันตรายเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ไม่สนเสริญและไม่มทางดีดีไม่ดีก็อยันไหลลงนรกไปการทำอะไรก็มีสติสมัญญะสมบูรณ์ นิสมากระนังเสยโยใกล้ควรให้ก่อนแล้วจึงทำดีกว่ามีการทำอะไรไม่ใกล้ควรไม่พิจเจรณามันไม่ใช่ทุนทางแห่งความดีมันเป็นทุนทางแห่งความเลวมีก่อนอย่างการเจริญกระสินชิงเตโชกระสินเ,เ,เป็นต้นหรือว่าการทรงสมาธิจิตัสสีทรงอารมณ์ถ้าต้องใช้การนำมัดระวังไมย์สัตวท่ว่าทำทรงเดช จะทูดตุวเทียนบูชาพราะก็ไม่กันหยุดแล้วก็ต้องรู้ว่าต้องวางไม้ทูดเทียนมันจะไปไหมอะไรหรือเปล่าเสร็จแล้วก็เอาการทูดเชิงที่เทียนทิ้งไปไม่เป็นเชื่อสายการอันเป็นอันตรายแต่สทัพย์สินนีการทดลองการทรงสมาธิการเปิดทรงสมาธิของพระโบ,บราณ ทัานใช้เพียงขี้พึ้งแล้วก็สตังปติดจววยและเหรียญบาทปติดจเวยจุดใดจุดหนึ่งโดยคิดว่าถ้าจิตเรายังไม่ถึงจุดนี้เพียงใดเราจะไม่ยอมให้จุดเคลื่อนหรเคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น,นเวลานั่งภาวนาไปก็ตั้งใจเฉพาะภาวนาอย่างเดียวพอเทียนไหมลงไปถึงสตังในทืทังเงินบาทที่จะจิไว ถาต่างก็หล่นเป้งลงไปมันแสดงว่าพคูเราวววควบคุมจิตได้แบบสบ,สบายโดยจิตไม่เขื่อนอย่างนี้คือจิตเราทรงการในระดับนั้นตรงมาทรงสมาธิตามเวลาที่เราต้องการนี่การฝึกสมาธิจิตและการฝึกอรมณให้ทรงตัวนี่มีความสําคัญมากมิฉะนั้นอารมณ์จิตของเราจะไม่สามารถจะวควบคุมได้เป็นปกติ นี่เป็นวิธีการคุมอารมณ์ให้ทรงตัวอยู่เรียกว่าทรงฌานแบบนี้บรรดาท่านั้นหลายต้องฝึกให้เป็นปกติกายมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่แน่นักเพราะเราใช้เวลาที่อยู่กัดเป็นสามสิบนาทีก็ควรจะไปฝึกที่ปุติด้วยการทรงสมาธิอารมณ์มัจริงจริงจะได้ดี ถ้าเราสัจเพียงว่าทําไปชุ่ขณะที่เรรทมที่มีกลับไปพุทิก็ปล่อยไปตามอารมณ์อันนี้แบบแสดงว่าเรายัางขาดทุนหยบมากเรื่องการทรงสมาธิทาไมสาม,มารถจะทรงสมาธิได้นานๆีิปัา,านาญาณมันก็แยกนี่การที่เราจะมีนิปัสนาญาณดีเพียงใดก็ดูจริยาที่เราปฏิบัติในงานตุนในงานประกอบการงาน จ้มีความละเอียดออออยางไหนหรือไม่จะขายการระมัดระวังนั่นแสดงว่ายะเรายังห่างจากอารมณ์ของสมาธิคือสติสัจัญญะอยู่มากการทำกิจกายงานทุกอย่างต้องใช้อารมณ์กรรมฐานเข้าไปช่วยไม่ใช่สักแต่เพียงว่าทำทำในการที่นิจที่เจรณาทำในการใร่ครวน ทำในการใช้ปัญญาเพื่อเครื่องคิดพิจารณาว่าอะไรมะดีอะไรมีเสียไม่เสียอย่างนี้ได้ว่าเราทํางานด้วยล้วจิตช่วยเป็นสะพิมพิจารณาหนึ่งทุกข์พีกลาวทุกขดีหมดที่แล้วก็หยับไปให้มันเป็นเป็นสมาธิหรื่อเป็นพิจารนาใาญ่กู้ไปทุกขณะ นี่้ะหาว่ากิจการงานใดนย,ยังมีการทันานทราดมีความหยาบเพาะะนัู้ถึงจิตใจตัวมันยังห่างกับความมรรคผลมากนักยังห่างห่างกว่าฌานสมาบัตินี่ต่อนี้ไ,ไปก็จะพูดถึงฌานที่สองเมื่อคืนนี้พูดถึงฌานที่หนึ่งฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารทีสีสุกเอกคตาคำว่าวิตกแปลว่านึก นึกว่าเราจะให้ใจนึกว่าเราจะภาวนาวิจารณนี้ก็รู้อยู่ว่าการให้ใจเราให้ใจอยู่หรือเปล่าให้ใจสั้นหรือให้ใจยาวภา,า,าวนาอยู่หรือเปล่าคือตัวที่จะตภาวนาถูกหรือผิดนี่เรียกว่าวิจารณี่ข้อที่สองมีปีติก็ตามที่กล่าวมาแล้วว่าปีติมนีอาการห้าที่สามมีสุข มีอารมณ์ ग, สบายโรงจิตสบายออกมินความชินอกชินใจเมื่อการที่ห้าเอกัคตาคือมีอารมณ์ไปอันเดียวมีการทรงอารมณ์ไว้ภาวนาก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นจับลมหายใจเขาออกรู้จวจับลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้นอาการอย่างนี้เรียกว่าปฐมฌานนี य, ่สาหรับสําหรับ ทานนี่สองตัดวิตกวิจารณ์ออกเต็มได้เดือ่ปีติสุกเอกตาตาอีที่ทที่ตัดวิตกวิจารในส่วนมากนักปฏิบัติไม่จะเข้าใจพลาดก็เหมือนกันทุกคนให้เป็นนักปฏิบัติตนใหม่ๆเพื่อว่าเวลาที่พอเราภาวนาได้จับรู้ลมให้ใจเขาออกไปภาวนาไปภาวนาไปจิตใจมันสบายมีความคุ่มชืนมากขึ้น ไปไปคำภาวนามันหยุดลงมาได้เฉยๆแล้วลมห้ใจยังคงอยู่แต่ว่าลมให้ใจรู้สึกว่าเบาไปเล็กน้อยมีความชุ่มชื่นมีความเอ,อิบอิ่มมีจิตตรงสมาธิได้ดีคำภาวนาไม่มีอาการอย่างนี้เรียกว่าทุติยาชาญเทชาณที่สองนี่บางลายเรียกว่าทั่วทั่วไป ถึงจะเป็นร้อยเปอร์เซนต์ถ้าดิพายกันมาเองก็ดีพบกันมาเองก็ดีขณะที่จิตอยู่ฌานที่หนึ่งพอเข้าที่ฌานที่สองพอรู้สึกตัวลงมาจิตตกจากฌานที่สองมารู้สึกตัวว่าเอ้ตายจริงเราลืมภาวนาไปไแล้วนี่น่าตัวจะหลับไปหรือจะเผลอไป น่นเลยจากต้นจนปลายไม่กระถูกฟ้าคำภาวนาไม่นี่ไม่ค่อยกะถูกแกคมีความแบบรู้สึกเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเราทิ้งคำภาวนาลืมภาวนาเพิ่มไปห,หลับไปอาการอย่างนั้นก็เป็นการเข้าใจพลาดแต่มันก็เป็นเหมือนกันทุกคนนะั่นแหละถ้าเคยผ่านมาแล้วก็โดนเหมือนกันทุกคนนี่เลยว่าจงเข้าใจว่าถ้าบาังเอิญอาการอย่างนั้นปรากฏ คือภาวนาไปภาวนาไปาไปรากลัวคำภาวนาหายไปมีจิตใจชุ่มชื่นมีอารมณ์ดีสบายตอนนี้เวลาจิตมันตกลงมารู้สึกว่านี่เราลืมภาวนาไปแล้วนี่ถ้าอย่างนี้ก็จะงรู้ว่าขณะที่ตกมานึกว่าเราลืมภาวนาไปฟ้าคำภาวนาเกือบจะไม่ถูกต้นแบกายของจิตที่ตกลงมาจากทุติยฌาน ฌานที่สองฌานที่สองนี่ถ้าเราทรงได้เราตายแล้วก็เป็นพฟมชั้นที่สี่ที่ห้าที่หกสร้างกำลังของฌานฌานอย่างหยาบก,ก็เป็นฌานเป็นโฟมชั้นที่สี่อย่างกลางเป็นรฟมชั้นที่ห้าอย่างละเอียดเป็นโฟมชั้นที่หก <c oughs> นี่การ <c oughs> การทรงสมาธินี่มีความสาคัญ มีการเจริญสมาธิถ้าเราจะมีแต่สมาธิธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่ากําลังใจของเราไม่มั่นเมื่อทรงสมาธิแบบสบ,สบายใจสบายพอสมควรแล้วก็น้องเขาหาวิปัสนาญาณเพื่อใช้อย่างยอคพือพิจารณาร่างกายว่าอัตภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เรามันไม่จิงเราเรา,เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มีเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวเป็นอนิุดอย่างนี้เมื่อชื่อว่าร่างกายนี้ไหม่มันไม่ใช่เราเพียงเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชกกล่วาวเท่านั้นโดยเฉพออา,าะอย่างยิ่งถ้าเราจยคิดจะให้สั้สนๆเรียกว่าไอ้ร่างกายเท่าไรมันตายแน่ เมื่อเราจะตายเราคิดไว้ว่าถ้ามันต,ตายแล้วคนแล้วคนไปทีเชื่อว่าความตายวาระต่อไปไม่มีสําหรับเราเพราะร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ที่เรามามีทุกข์ต่างก็เพราะใาสยร่างกายเป็นสำคัญในเมืม่อร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้นั้นต่อไปเราไม่ต้องการความทุกข์อย่างนี้อีกคือไม่ต้องการร่างกายนี่เป็นกำลังใจข้อที่หนึ่งคิเอาไว้ การทีสองเราจะไม่สงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแน่ใจในผลในคําสอนที่พระพุทธเจ้าสารสอนแล้วพระพุทธเจ้าเองก็เป็นตระหันถ้าท่านปฏิบัติตามอย่างเราท่านก็เป็นอรหันมานับไป่ถวนไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนาสงสัยการทีสามตั้งใจรักษาศินให้บริสุทธิ์ครับ อนุาจก็มีสิ่งห้าบริสุทธิ์ให้ไม่โองพระนึงก็รักษาสิ่งของตนให้บริสุทธิ์อันนี้แล้วกจิตใจเรารักในพานเป็นอารมณ์อารมณ์จิตของเราคิดอยู่อย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นอัตโนมัติโดยไม่ไไม่ต้องมีการรนะมัดระวังอย่างนี้ท่านเรียกว่าเบสูดาบันถ้าอารมณ์ใจของเรากล้าวข้นไปสูงมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งจะเป็นท่านาคามี ก็ต้องพิจารณาสกายะทิฏฐิด้วยเอาสุภกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งพิจารณาว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดไม่ใช่แทงทิพย์มีอาการมีอาการสามหรสองประกอบขึ้นมีตับไตไทปอดอาหารมาห้เก่าจะรับปัสสาวะร่างกายเต็มไปด้วยความโศกโครกเต็มไปด้วยความโุกะกรก ไม่มีอะไรชินหน้ารักน่าปรารถนาไม่ม well. ีความสะอาดเราลังเกียจร่างกายจนกระทั่งจิตใจของเรามีความเบื่อหน่ายเห็นคนก็ดีเห็นสัตว์คนดีคนอื่นก็ดีตัวเราคนดีรู้สึกว่ามันเต็มบริวารสัวกปรกเห็นว่าร่างกายที่เประกอบไปได้ด้วยธาตุสี่ตั้งแต่โรคคนสกปรกหน้าเกลียดไม่คุณศาสนาในการอยู่ร่วมครวบคู่อยู่ด้วย จนทานจิตใจของเรามีความสุขปราศจากความรักในรูปสวยเสียงเลราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสที่นินนวลเมื่หลังจากนั้นไปก็จะเดินเมตตาพรมมวิหารสีเปนเครื่องตัดความโกรธความเพียาบาดจนกระทั่งเห็นใครเขาทำอะไรเคยไม่ชอบใจใจมันก็มีอารมณ์สบายแทนที่จะโกรธแทนที่จะเพียรบาดเพียรบาดปะทุจะไา้เขา <c oughs> ก็กลับมีเมตตาความรักกรุณามีความสงสารว่าคนที่ทําความชั่วอย่างนี้นั้นเป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างยิ่งไ้่ว่าเป็นการทําลายตัวเองเค่คอยๆพูดลูกตากันไปส้องแบ,บอารมณ์มปัสนายนณจะเพินยกไว้เฉพาะในด้านนานาสามีเพราะเวลานี้เวลาการจะพูดก็มีมากแล้วไม่ว่าเกินไปแล้วพระุทธญาณบอกเวลาปรากฏแล้ว อันดับแรกเราคอยจับลมให้ใจเ้าออกกับคำภาวนาพยายามตั้งอารมณ์เขไว้ว่าต่อ่นี้ไปเวลาสามสิบนาทีเราจะไม่ยอมให้รมอื่นเข้ามายุ่งกับใจของเราเป็นอันขาดนอกจากว่าเราจะทรงสติสมัมปชัญญะรู้ลมให้ใจเ้าออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธไว้เป็นปกตินี่ต้องทำใจให้เข้มแข็งทรงอารมณ์อยู่ให้ได้ ถ้าเมื่อเรีนปัญญสบายแล้วมาจิตมันกลับจะ,จ,ะจะคิดจะคิดว่าร่างกายของเรานี้มันมันเช่เรามันไม่ช่วงเราเดี๋ยวมันก็พังเดี๋ยวมันก็ตายเราจะยึดถือมันเป็นประโยชน์อะไร,รเพราะร่างกายพวกเราจะพังอย่างเดียวร่างกายคนอื่นเราจะปรารถนาเพื่อประโยชน์อะไรน,นมืนอันอกจากร่างกายแลาทรัพย์สินทั้งหลายมันก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าเราต้องทําเราต้องหาในเมื่อมันต้องกินต้องใช้ <c oughs> แต่ว่าเราจะพึงต้องตายเขาตายไปไม่เสล่นไดทรัพย์สินไม่เคลนได้น่าขายนัยย่นเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมาสสันดาแล้วก็พยายามโคุมทินให้บริสุทธิ์เรื่องถิ่นนิยาถิว่าจําเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจําเป็นอย่างนั้นจําเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่มีสําหรับนักเจริญสมถะกรรม,ามฐานมีบทสนากรรมฐาน ต้องถือว่าเป็นปกติของเราเท่านั้นที่เราต้องพื่อปฏิบัติถ้าอย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพุทธบริษัทธ์ก็จะเข้าถึงประโสดาบันอันนี้มีความจําเป็นอย่างยิ่งในตอนตอน้ถนถ้าเราปฏิบัติไม่ถึงจุดนี้แล้วเสียทีที่ว่าเสียทีได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อันล,ละต่อทีนี้ไปขบรนดาท่านพุทธบัิตัททั้งหลายโดยทวนนา,ตตา,าทรงพยญามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเขาออกใช้ควภา,าวนาและพิจรารณาตามอัธยาสายที่กว่าจะดีวิญญาณบอกบทเวลา